สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องหญิงครับ
ก็อยู่ พอรับ
อยู่หมอลำเอาเขาเก็บให้อยู่หรอ
พอดีไปวัดมาแล้วนะครับพี่น้องไปวัดบ้านจานมาแล้วครับ นี่
กุญแจรถ
คนละรุ่น
อาบน้ำอาบน้ำ
ป้าไปบ่เหมือนกัน
นี่ครับ
ตื่นยังตื่นไป
บัตรหมอลำนะครับ ปฐมบันเทิงศิลป์ครับพี่น้องวันที่สิบเอ็ดมีนาคม เอาคู่หมอน
ว่ายังไงเบา
คนหนองบัวครับ
บอกว่าหมอนงามงามมือนี่
คู่หมอนเนี่ย เอฟ ซี บอกว่า เฮ้ย ได้ล่ะ นี่ครับพี่น้อง ไป เอาพระเพิ่มนะครับบูชาพระมาเพิ่มนะครับ เพราะว่าที่ เอฟ ซี สั่งมานะครับสั่งจองบูชามาคือ ไม่พอนะครับ ต้องไปนำที่วัดมาเพิ่มนะครับต้องไปบูชามาเพิ่มนะครับ รุ่น หนึ่งร้อยสามสิบปีชาตการนะครับมังกรคูครับพี่น้อง นะผู้ใดสนใจทักมาสอบถามได้ครับ แบ่งปันกันนะครับตอนนี้ยัง จับต้องได้นะครับแต่ว่าหลังจากนี้อีกหนึ่งเดือน กะสีเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับถ้าขึ้นตู้ ก็คือหลังงานวันที่สิบเอ็ดมีนาครับ จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับ นี่ มีโค้ดนะครับ ตอกหนึ่งโค้ดครับ เจาะห่วงนะครับแต่ว่าไม่มีห่วงให้นะครับ ด้านหลังเป็นรันนัมเบอร์นะครับ เนื้อทองแดงนะครับ
กันนะเราเลย เฮ็ดเหียใช่บ่ เจ้าคือบ่ได้ยิน
เอาใส่ว่าคนบ้านเดียวกัน
คนบ้านเดียวกัน
คนบ้านเดียวกันบอกค่อยๆกับหูเรื่องดอก
จ้ะ ให้บอกให้เราตื่นมารับรู้รับทราบสารบนโลกแน่
เอาเรายังบ่ตื่นบ่นี่
บ่แล้ว
เราละเมอติกะสัน
แต่เกือบเสียหาได้ไม่พออยู่ ทอดไปนี่ไง
ใส่เกือบอยู่ผู้เดียวเสียอยู่ผู้เดียวไหม
เออมันเสียแล้วก็สร้างมันเถอะอ้าย
ไอ้เขาใส่ว่างไว้บ่คนเขาบ่เสีย ของเพิ่นมาเสียทั้งคู่
เสียขางหนึ่งกับเพราะว่าได้ว่าสิว่าดีๆขาบไปกับ
เออ
อีดีๆก็ถือมัดอยู่เมื่อวานเนี่ย
เออ
ดีๆมันน่ะบ่เอาเทื่อละสองขา
ฝนก็คือจังว่าบ่ตกเด้มันสิลอยไปน้ำน้ำได้
พอนี้ก็ปูสา ปูสาแล้วก็นั่ง
มึงไปน้ำสาดบ่
บ้าสาดไปใส่
สายกับท่านได้กู้เมีย
สาดก็ว่างอยู่นี่สาดก็บ่ไป เจ้าของไปถอดถึงมองได้ดอก
บ่ยางมันดังเด่นอยู่กับว่าโทษมึงนี่ล่ะ แล้วก็แม่หน่อยว่าแกมาไล่ก็เลยปูดสาร
จ้างสวนกันที่นี่เบาอีสานได้คลิปอยู่ได้นี่
เข็มมันขัดกันมา
บ่เลย จะถ่ายนี่คือยัง
เคลื่อน ถือล้มมันหรอ รถเข็มวีมันขึ้นนางดัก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 
เป็นบีน่ะเรียนอยู่ได้แต่ว่ากินไม่บ่เลย
อ๋อเหรอ จะมีอะไรแบบนั้น แต่ตอนแรกมันก็ตรงเลยเนาะ เนี่ยมันไปที่หลัง
มันตรงแล้วมันก็เริ่มซาลงซาลงซาลงเรื่อย
มันคาน
เออ
คานทางเทียมมันกับเมื่อยก็อยากพักอยากผ่อนอยากนอนไปสละ
เออมันสงสัยมันแวะนอนก่อน
มันนี่มันหอนกว่ามันก็เลย ขาดยาง
ไปหาดาราก่อน
แวะนอนพักก่อนยังค่อยเดินต่อ
ดาราคอยเข้าห้องนั้น
เขาเปลี่ยนไปต้องมีห้อง
ดาราผมเข้าห้อง
ไปนั่งดูบอกครับ
เราเรา
ไปงานแล้วก็พรุ่งนี้เช้ากลับ
มันนั่งรอมันนี่นานนาน
เอาอย่า dead air สิครับ
เห็นใจคนถ่ายคลิปเลย
อย่า dead air สิคะ คนถ่ายคลิปก็ต้องพูดนะ ไม่ใช่ให้เพื่อน
ได้อย่างเดียวเลย
มันไม่ไหวนะ dead air ใส่คุณผู้ชมไม่ได้นะ
เออมาขยับอยู่ ตอนนี้ไม่ได้ขับครับ
ก็ต้องรอหนึ่งชั่วโมงไหมว่ามันเข็มชั่วโมงมัน ได้ไหม ถ้างั้นอย่าเพิ่งเอาขึ้นไปเอาวางไว้ข้างล่างก่อนไหมล่ะ
กลับมาดูว่ามันตรงหรือเปล่า
เนี่ยปรับ
ไม่มันเดินอ้อมมันเดินไม่ตรง รอบอีกรอบอีกอีกอีกพี่น้อง มันยางออกมันยางบนตรง
คุณแล้วไปพบพ่อกันครับพี่น้องอยู่ที่
ตามสองเพื่อน
ทุ่งไชยนะครับ
ดูน้ำหากัน
ตำบลทุ่งไชย
ที่สาม
อุทุมพรพิสัยนะครับ พี่น้อง
วันนี้เราเล่นที่ไหนมอน เราเราเล่นที่ไหนเป็นวาดอกหมายว่าคนในวง วันนี้สาวเล่น
ใช่ค่ะ
อำเภอ อุทุมพรพิสัย จังหวัดมหาสารคาม
อากาศก็บอกเอาน้องค่ายรถ
จังหวัดหนองบัวลำพู
จังหวัดศรีสะเกษเด้อพี่น้องเด้อ
เรื่องเรื่อง เออดำลงเลย
จริงเหรอที่ไม้หรือเปล่า
ตอนนี้กำลังเตรียมตัวนะครับ เก็บของ เตรียมตัว เพื่อที่จะเดินทางนะครับ กีฬาก็กำลังแต่งตัวอยู่ครับ ทีมงานก็ เก็บของแหละครับ เก็บของขึ้นรถกันแล้วนะครับ ไปวัดบ้านจานมาครับพี่น้องวันนี้ครับผู้ใดสนใจครับทักมาได้ครับ พี่น้องทัก ไอ้มาทางเฟซครับ เดี๋ยว เปิดหาเฟซให้เบิ่งครับ เฟซนี้ครับ ทักมาเลยครับพี่น้อง สนใจวัตถุมงคลหลวงปู่หมุนนะครับ มีหลายอย่างครับ มี ตะกรุดก็มีครับ เบี้ยแก่ก็มีครับ ไอ้พระ มีหลายรุ่นครับ เป็นพระใหม่นะครับ พระ ที่ท่านหลวงปู่กะ น้ำบ่าวโทนที่ ได้โพสต์เฟซกะมี คนเพิ่นจ้องแล้วนะครับ พี่น้อง ส่วนผู้ใดอยากได้รุ่นที่ท่านหลวงปู่อีกเดี๋ยวบ่าวโทนจะหามา บูชาไว้นะครับ เพื่อมีท่านใดสนใจนะครับ พี่น้องก็จะได้แบ่งบูชานะครับ แบ่งพึ่งบุญบารมีหลวงปู่หมุนเนาะครับเนาะ อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ฝากเบิ่งโฆษณาครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้สมิสก่อนได้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ